TOYOTA VIOS 1.5 MID ปี 2022 บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมาก ๆ เลยนะในปี 2025 ที่สำคัญสภาพที่สวยเข้ามาใหม่ ไมล์น้อย ผ่อนน้อยอีกด้วยครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้ากันอีกเช่นเดิม นี่ดูกระจังหน้าตรงนี้นะ ตกแต่งเป็น gloss black ตัดสลับกับตัวสีรถนะครับ แล้วก็แผงลมให้มาเป็นสีดำเงาครับ เป็น gloss black นะครับ และคันนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยฮะ ทุกคนสังเกตอะไรไหมนี่ไฟหน้านะ ยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะ ยังเป็นไฟสีเหลืองๆอยู่ มี daytime running light มาให้ด้วย สวยๆล้อ Vios คันนี้นะครับ เป็นของ Dunlop เลยนะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด 4 เส้นนะครับ มาพร้อมล้อแม็กขนาด 15 นิ้วครับ และขนาดยางอยู่ที่ 185 60 R15 ได้ยางใหม่ๆอย่างนี้ไปทั้งหมด 4 เส้นครับในส่วนของกระจกมองข้างนะก็เป็นสีตัวรถตัดสลับกับดำด้าน แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ ที่จับเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น smart key นะ ยังเป็นแบบเสียบกุญแจอยู่นะฮะพวกเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ครบนะครับเนี่ยสวยๆเดิมๆทั้งนั้น ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน สภาพดีสวยๆเลย ในส่วนของด้านท้ายมีตกแต่งโครเมียมตรงไฟท้ายนะ คันนี้ไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ แต่ว่ามีกล้องถอยมาให้นะ เดี๋ยวดูความจุในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะ โอ้กว้างนะ ใหญ่เลย กว้างไม่พอใช้คำว่าใหญ่เลย นี่มียางอะไหล่มาให้ด้วย พร้อมชุดอุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่ครบ เห็นเล็กๆแบบนี้จุของได้เยอะนะเนี่ย ตรงนี้ยังเป็นแบบเสาอากาศอยู่นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้มันมีแบบเปลี่ยนใส่ครีบฉลามแล้วสามารถไปเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ใช้ตัวเดิมไป เรียบร้อยดีนะครับในส่วนของรายละเอียดรอบคัน อย่างที่พาชม สวยๆเลย TOYOTA VIOS 1.5 MID ปี 2022 ดีไซน์ก็ได้นะ ในยุคปี 2025 ก็ยังน่าใช้อยู่ ไม่ได้ดูแย่นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของออปชันบ้าง มาดูในส่วนห้องโดยสารกันหน่อยว่าให้ออปชันอะไรมาบ้าง ทดสอบนั่งเลยอันดับแรก รถไซส์นี้ต้องลองนั่งดูนะ ถึงจะรู้ว่าอึดอัดไหม แต่พอได้นั่งดูแล้วก็โอเคเลยนะทุกคน ไม่อึดอัดนะ เห็นไซส์แบบนี้นะก็ใหญ่อยู่นะห้องโดยสารนะถือว่าไม่อึดอัด แต่ว่าตัวทัศนวิสัยในการมองในส่วนของด้านหน้านะ ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแคบๆไปหน่อยนะ อย่างว่าแหละ Vios คันนี้ให้ความกว้างมาที่เมตร73 เซนนะ และความยาวตัวรถนะครับให้มาทั้งหมด 4 เมตร 42.5 เซนติเมตร นี่มีจอทัชสกรีนขนาด7นิ้วมาให้ด้วย เห็นเล็กๆแบบนี้นะ ต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะ ที่สำคัญเลยนะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะทุกคนพวงมาลัยเป็น multifunction นะ แต่ว่าไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับ ก็มีแค่พวกโหมดการแสดงผลในส่วนของ control ในส่วนของหน้าจอ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ก็ถือว่าโอเคได้อยู่ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะ แอร์ตรงนี้ดีไซน์มาแบบกึ่งดิจิตอลกึ่ง manual นะ ใช้มือปรับแบบ manual แต่จอแสดงผลเป็นดิจิตอลนะทุกคน ส่วนเกียร์คันนี้นะให้มันเป็นเกียร์ automatic 7 speed แล้วก็เบรกมือยังเป็นแบบเบรกก้านอยู่ ตรงนี้เป็นปุ่ม control ในส่วนของกระจกมองข้างนะ และตรงนี้ control แค่ล็อกประตูเปิดประตูนะ แล้วก็ control ในส่วนของกระจก 4 บาน ตัวนี้มีฟังก์ชันในส่วนของระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เป็นระบบ ABS นะครับ การรถลื่นไถลกระจกแต่งหน้าคนขับมีผู้โดยสารไม่มีเดี๋ยวลองไปนั่งในส่วนของด้านหลังกันบ้างชืบไปผู้โดยสารด้านหลังดูซิจะกว้างขนาดไหน เวลาเดินทางไปนั่นมานี่มันจะอึดอัดหรือเปล่า กว้างนะ พอไปนั่งในส่วนของคนขับแล้วอ่ะดูมันจะแคบๆนิดหน่อยนะ แต่ว่าพอมานั่งในส่วนของผู้โดยสารแล้วกว้างนะ ผมหนักประมาณ 74 นะครับทุกคน สูง 170 เนี่ย ถ้าโดยสารไปเนี่ย3คนได้อยู่ไม่อึดอัดนะ มีลำโพงมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ อยู่ตรงบานประตูนะ โอเค ถือว่ากว้าง ได้ภายในดี ต่อมาผมจะพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์หน่อยว่าจะสวยขนาดไหนโอ้โห ใหม่นะทุกคน นี่เราเก็บให้ดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ รายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆนะ แทบจะไม่เปื้อนเลยนะ เราเช็ดเราดูแลสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะ คือถ้าได้รถจากอารยะไปนี่คือไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพแน่นอน อันนี้นะครับ ให้เครื่องยนต์มา 1.5 ลิตรนะ DOHC 16 วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 108 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดคันนี้นะสูงสุดถึง 140 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที และยังมาพร้อมระบบเบรก ABS EBD AB และมาพร้อมถุงลมนิรภัยทั้งหมด 3 จุด และพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองนะ ถ้าแบบความเร่งคงที่เลยนะ ใช้เรื่อยๆ เหยียบเรื่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ขับ อัตราสิ้นเปลืองคงที่จะอยู่ที่ประมาณ 16.2 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าขับในเมืองนะก็อยู่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตร และอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในการเดินทางไกลนะครับ เดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ อยู่ประมาณที่ 16-20 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่ายังรับได้นะครับ เป็นรถเก๋งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ และในส่วนของราคาคันนี้นะครับ ปกติเนี่ยขายอยู่ที่ 479,000 บาท แต่ว่าจากคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 439,000 บาท ลดไป 40,000 บาททุกคน เอาเงิน 40,000 ไปทำทุนไปสำรองไว้ และผ่อนนะ ฟังดีๆนะครับ ผ่อนเพียง 7,000 บาทตลอดสัญญาครับ ราคาที่แจ้งไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาเต็มหรือราคาผ่อนเนี่ย คือราคานี้จบเน็ตๆเลยนะ ไม่มี VAT ไม่มีบวกเพิ่ม ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงนะครับ ไม่มีค่าบริการอื่นๆนะ ย้ำว่าราคานี้จบครับ รถจากอารยะนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อกอไม้ไม่มีย้อมแมว การันตีคุณภาพได้เลย ผ่านการตรวจสอบจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทยและขนส่ง ลูกค้าท่านไหนที่มาซื้อกับเรานะ สบายใจหายห่วงครับ ผมจะบอกนะ บางท่านมาซื้อที่อารยะเนี่ย4-5 คันแล้วนะ ก็คือ 1 ครัวเรือนเนี่ยซื้อซ้ำถึง 4-5 คันนะคุณคิดดูดิคุณภาพรถเราเนี่ยดีมากขนาดไหนที่ลูกค้าต้องไว้วางใจกลับมาซื้อซ้ำเยอะขนาดนั้น อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าสนใจ TOYOTA VIOS 1.5 MID ปี 2022 คันนี้ ทักมาครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีฝ่ายขายแอดมินคอยให้บริการ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทาง ของแถมโปรโมชั่นเพียบ แล้วก็ขอฝากหน่อยนิดนึง สามารถดูอัปเดตดูรีวิวรถหลายๆรุ่นหลายๆคันได้ตลอด เราลงคลิปไปดูทุกวัน สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ สามารถ search แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาชมได้ อารยะยนตรกิจครับ สินค้าคุณภาพหัวใจบริการครับ